โอเคครับผม กราบสวัสดีผู้ชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะตักดินนะครับผมตักดินกันอีกนะครับผมโดยการใช้รถตักนะครับผมรถตัก อ่าโคมัสุ วี เอส อ่ากับนิวฮอลแลนด์นะครับผมไปไปดูเกมกันเลยไปเลยครับผมไปดูกันเลยไปดูกันเลย อ่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันฮ่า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 มาดูกันเลยกูพูดอะไรวะเนี่ยฮัลโหล ครับผมซึ่งข้างหน้านี่รู้สึกว่ามันจะใส่เต็มไม่ได้นะคน อ่าประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับข้างหลังก็ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าใส่เต็มนี่มันขึ้นเนินไม่ไหวแน่นอนนะผมไปเดี๋ยวเราไป ทดลองกันเลยคือเอาตรงผมไม่ค่อยชอบรถไอ้ ไม่ค่อยชอบเสียงรถไอ้คันนี้ <laughs> สักเท่าไหร่นะ เออ คือเสียงเสียงรถมันมันไม่ค่อยดีอะนะครับผม เสียงรถมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไปไปไปเดี๋ยวเราจะทำการเอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 เราทำการตักนะครับผมโดยวันนี้ใช้จอยสมจริงนะครับทุกคนมันจะแบบตักง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยตักง่ายมากยิ่งขึ้นเลย เออเห็นไหมเนี่ย บึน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  มันจะตักง่ายมากนะครับนี่เห็นไหม ตักไปแล้วย่า ย่า โอเคเต็มแล้วเต็มแล้วแม่ เต็มเร็วซะเหลือเกินโอเค เต็มแล้วเราก็ถอยครับผม ปืนโอเค นี่เดี๋ยวเราเอ้ยทำไมมันออกงี้วะน่ะ โอเคเราเราอย่าโยกนะครับ ไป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 ฝนก็ตกฟ้าก็ลงมันอะไรนักหนา โอ้โห ปืน แวบโอเค โอ้โหเชี่ยแรงมากเลยโอ้โหดูมันยก ยกได้ขนาดนี้คือแบบแรงแรงจัดเลยนะเนี่ย แรงจัดแรงจัด แรงจัดเตะตุ่มลงไป โอ้โหเหมือนเหมือนเทมันเลยอ่ะทุกคน โอ้เทตุ่มลงไปเลยนะผมนะ แหม ปึ๊บโอเคปึ๊บปึ้ง เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลองเล่นในฟาร์มยี่สิบสองดูนะครับสำหรับ สำหรับรถรถอ่ารถรถรถอ่ารถตักคันนี้นะครับผมนะเดี๋ยวจะไปลองเล่นในฟาร์มยี่สิบสองดูผมว่ามันน่าจะสมจริงมากๆแน่นอนเลยเพราะว่ามีเสียงมุกกี้ด้วยเนาะ เอ่อฟาร์มยี่สิบสองมีเสียงมุกกี้ครับแต่ในนี้มันเงียบกิ๊บเลย โอเคเดี๋ยวเราไปลองนิวฮอลแลนด์ดูครับผมชอบนิวฮอลแลนด์มากกว่านะ เอานิวฮอลแลนด์มาใส่มุกกี้อ่าโคมัสุได้ไหมเนี่ยฮะ เนี่ยผมชอบเสียงเวลาวิ่งนิวฮอลแลนด์มากเลยอ่ะ นิวฮอลแลนด์นะครับผมคันนี้นะครับ คันนั้นเป็นโคมัสุนะครับ คือโคมัสุ พี ซี ไม่ไม่ใช่ พี ซี ดิจะ พี ซี ได้ไง คือโอเค คือถ้ารถตักมันจะตักได้มันต้องแบบพื้นที่เรียบๆหน่อยนะครับ ถ้าถ้าจะขูดไปแบบนี้นะ เออโอ้โหเหี้ยแม่งเออแป๊บเดียวเต็มอะไรวะเนี่ย แป๊บเดียวเต็มอ่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องกลับรถไปตั้งแต่ตรงนี้เลย แป๊บเดียวเต็มอ่ะโอ้โห อย่าหกนะเว้ยอย่าหกนะเว้ยอย่าหกนะเว้ยลูกพี่เอ้ย ถอยก่อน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 เร็ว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  เออถอยก่อนถอยก่อนเออไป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  ไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โห แรงจัดเลยว่ะ เออไปเลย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 ลูกพี่ไปเลยไปเลย เออ เออยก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 เออ เฮ้ยอันนี้มันสุดแล้วนี่ว่ะ อ๋อมันจะปรับ balance ให้อัตโนมัติเลยเหรอ เนี่ยมันจะปรับให้อัตโนมัติเลยอ่ะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเทอย่าเพิ่งเทเดี๋ยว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  เจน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  เนี่ยมันจะปรับแบบปรับสมดุลให้อัตโนมัติเลยนะเนี่ย อ๋อ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะนะครับผมนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกันเลยทีเดียวนะครับผม บึ้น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 โอเค แม่มันมันแบบ เออเท เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนว่ารถรถไอ้นี้มันได้กี่เปอร์เซ็นต์ละ โอเคได้ห้าสิบก็ตักนี้ก็พอเลยนะตักนี้พอเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นเนินไม่ไหวนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปใส่ฝั่งลูกนะทีนี้นะครับ เราไปใส่ฝั่งลูกนะครับผม ปึ้งปึ้งไอ้ตึงโอ้โห เออโอเคไป ปึ้งไง ปึ้งนี่ไปกันเลย ไปกันเลยครับไปกันเลยไปกันเลยฮ่าฮ่าฮ่า ไปกันเลยไปกันเลยเอ้ยจบจบปุ๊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 บ อะไรครับเนี่ยโอ้โห เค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  อะไรวะเนี่ย บึนบึนโอ้โหดูดูเผาดูเผา ดูเผาเฟือง เผามันปั่นดิแม่งโคตรชอบเลยอ่ะดูอ่ะ โอ้โหอย่างชอบเลยอ่ะ เผามันปั่นปั่นส่งส่งมาที่ล้อหน้านะครับก็คือมันขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะครับ โอ้ อะไรวะมึง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ดินแบบปุ๊บเข้ามาทีเดียวเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไป เบิ้ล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 ไปเลยครับทุกคน คือเอ้ยรถคันนี้มันเป็นจอยสติ๊กเลยนี่หว่าขับแบบจอยสติ๊กเลยนี่หว่า แล้วก็มีคันเร่งเหยียบคันเร่งกับเบรกเออแล้วก็เป็นจอยสติ๊กเลยอะทุกคน แม่จอยสติ๊กสองข้างเหมือนขับแมคโครเลยอ่ะ โอ้สุดยอดมากเลยครับทุกคน เออเดี๋ยวเราไปใส่ลูกเลยนะครับทีนี้ นี่คือ balance มันจะแบบเฮ้ยทำไมมันปรับ เออ เดี๋ยว balance ดูดิดู balance มันดิ ไอ้โอเคโอเค ปุ๊บอ่าเทปึ้งลงไป ปึ้งนี่โอ้โห ใครอยากดูในฟาร์มยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวคอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูในพาไปเล่นในฟาร์มยี่สิบสองด้วย <coughs> เอ้ยมันขับไปขับมามันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมันเหมือนกันนะเนี่ยฮัลโหล เออรถตักคือคือรถตักผมไม่ค่อยได้ขับนะ คือกระบอกไฮดรอลิกนี่รู้สึกว่ามันจะแบบเท่าเท่าแมคโครเลยนะทุกคนนะ เท่าเท่าแมคโครเลยครับ คือมันต้องใช้แรงมหาศาลนะนะครับผม ใช้แรงยกนะครับ คือรถตักเนี่ยมันแรงมากเลยนะทุกคนแรงแรง ดีไม่ดีแรงม้าน่าจะเยอะกว่าแมคโครอีกด้วยซ้ำเลย มันมันสามารถไอ้นี้ได้ปะสามารถยกยกข้างหน้าได้ปะ โอ้ยกสบายเลยนี่หว่าโอ้ ยกหน้าได้สบายเลยนะทุกคน เราสามารถคว่ำปุกกี้แบบนี้ก็ได้นะครับนี่ โอ้ดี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 ถือว่าดีนะครับผมดีดีดีจัดเลย ดีจริงดีจริงของเขาดีจริงนะครับ เออดีจริงดีจริง เออเดี๋ยวผมจะไถไปตั้งแต่ตรงนี้เลย แล้วก็ตักมาเลย ดูดินมันเข้าบึ๊บเลยเรียบร้อยเลยดินเข้าเต็มแล้วไม่โคตรเร็วเลยอ่ะโอ้โห เร็วจัดเลยอ่ะ แล้วทำไมมันมุมกล้องโอ้โหมันหมุนกล้องโคตรยากเลยอ่ะ เออโอเค ไปกันเลยดีกว่า นะครับผม เออไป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  คือมันเลี้ยวแบบไม่ได้เลี้ยวหมุนล้อนะคนมันเลี้ยวแบบหักหัก หักข้อเลยอ่ะเลี้ยวแบบหักหักรถไปเลยอ่ะเลี้ยวแบบหักข้อไปเลยนะครับทุกคน ไปเลยไปเลยไปเลย แหม ยกขึ้น เออ สามารถแบบเทมันเทอะไรก็ได้แล้วนี่สามารถหักหักแบบนี้ก็ได้ครับหรือหักลงนี้ก็ได้โอ้ สามารถแบบ ทำได้หลากหลายมากเลยอ่ะ เนี่ยเวลาเวลาแบบทำเสร็จเขาเขาต้องเขย่าแบบนี้นะปึ้งปึ้งเนี่ยเขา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 ชอบเขย่าเนี่ย ตึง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 อ่ะเออเขย่าไม่รู้เป็นไรนะผมนะ เออไปไปไปอีกสักเที่ยวหนึ่งเดี๋ยวลองลองลองโคมาสู่ดูเนาะลองลองโคมาสู่ดู เย่ ลองลองลองโอเวอร์สูดูแต่ผมมองว่าคันนี้มันขับดีกว่านะ แต่ว่าผมมองว่ามันก็มันมันก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละนะผมนะ ก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละ มันมีแบบให้กดอะไรบ้างเหรอไม่มีอะไรเลยวะ ไม่มีอะไรไม่ไม่มีให้กดอะไรเลยอ่ะ อ๋อไม่มีไม่มีให้กดอะไรครับมีแค่เปิดประตูนะครับผม เนี่ยไม่ไม่ชอบเสียงเวลามันวิ่งอ่ะผมไม่ค่อยชอบนะเสียงแบบนี้นะ อืมเสียงแบบอืดแบบนี้ เฮ้ยแต่รู้สึกว่าคันนี้มันจะวิ่งเร็วกว่าคันนั้นใช่ปะ อืม ปึ๊บบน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  ไปกันเลยเงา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 เจ้าดินทำไมไม่เข้าวะโอเคเข้าแล้ว ปึ๊บโอ้โหลูกรถแบบ คือแบบแม่งแรงจัดเลยแบบด้วยดินดินเต็มเต็มหนักๆอ่ะมันยกขึ้นอ่ะแบบ โอ้โหคือแบบ คือแบบ สุดยอดอ่ะแต่ว่าแม่แม่โคก็ยกขึ้นเหมือนกันนะ <laughs> แม่โคก็ยกขึ้นนะ เออไม่ใช่ว่าแค่รถตักนะแม่แม่โคก็ยกขึ้นนะครับดินแค่นี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันหมุนกล้องลงไม่ได้เนี่ยอะไรวะปุ่มกูพังหรือไงวะเนี่ย ปุ่มพังเหรอวะเนี่ย ปุ่มจอยพังเหรอวะเนี่ย ฮัลโหล เดี๋ยวนะ เฮ้ยปุ่มจอยพังเหรอวะทุกคน ชิบหายแล้วไงกูซื้อมาไม่ทันอะไรปุ่มจอยกูพังแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมขอ อันนี้อันนี้ซีเรียสนะเนี่ยอันนี้ซีเรียสนะเนี่ย ปุ่มจอยพังเหรอวะเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองดูก่อนดิลองดูก่อนดิ เราอันนี้อันนี้นั่งนั่งอยู่ในรถนะอันนี้อันนี้ใช้เมาส์ขยับได้นะพอใช้จอยตัวนี้อ้าวชิบหายแล้วไงกู โอ้โห ปุ่มดันขึ้นพัง กดไม่ได้ โอ้โห โอ้โหดันขึ้นดันลงพังว่ะทุกคน ไอ้เอ้ย พังง่ายเกินบางทีนะ
จ้าซะเหลือเกิน
พังง่ายเกิน มันประกันกี่ปีวะเนี่ยฮัลโหล ไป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  ไอ้หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะแต่ว่าขึ้นลงไม่ได้นะ หรืออาจจะเป็นที่เกมก็ไม่รู้นะผมมองว่ามันจะเป็นที่จอยมากกว่านะเนี่ย เออผมมองว่าจะเป็นที่จอยมากกว่านะครับ โอ้แต่การโยกกันอะไรไม่ไม่ไม่มีปัญหานะผม เนี่ยการ เอาเอาแล้วทำไมตรงนี้มันติดอ่ะ เอาแล้วทำไมตรงนี้มันติดแล้วข้างข้างในข้างข้างในไม่ติด เอาแล้วทีนี้ติด อ๋อมันน่าจะเป็นแบบ ติดติดติดเป็นบางทีนะผมอ่ะอันนี้คือแบบอ่าเขาเรียกว่าสัญญาณแห่งการเสียนะผมนะ สัญญาณแห่งการเสียนะผม เออ แม่สัญญาณแห่งการเสียเลยนะ โอเคนะผมก็ เดี๋ยวคงปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละนะทุกคนนะช่วงนี้ผมอัดคลิปไม่ค่อยยาวเลยว่ะ <laughs> ครับผมนะ ประมาณนี้แหละนะนอกจากมันจะคลิปเพลินๆจริงๆอ่ะมันถึงจะยาวได้นะครับ โอเค อันนี้พังอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมหมุนขึ้นหมุนลงไม่ได้เลยแต่ใช้เมาส์ได้นะครับผม โอ้โห โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนครับก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมนะสำหรับรถตักนะครับผมนะ แต่ว่ามันก็ขับมันอยู่นะแต่ไม่รู้ว่าคนจะชอบหรือเปล่านะทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ